เรื่องกล้องยานัต สมัยนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคี ใช้กล้องยานัตชนิดต่างๆทำด้วยทองคำทำด้วยเงิน คนทั้งหลายตำหนิประนามโพลธนาว่า เหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงใช้กล้องยานัตชนิดต่างๆรูปใดใช้ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตกล้องยานัตทำด้วยกระดูก ละ ทำด้วยเปลือกสัง พระปิลินทวัชชะนัดได้ไม่เท่ากัน ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตกล้องยานัตมีหลอดคู่